สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพามาแนะนำร้านซื้อทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษนะครับอยู่ในตลาดกกมะเกลือในตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราไปชมบรรยากาศแล้วก็ไป ดูทุเรียนกันว่าราคาเท่าไหร่หรือเอามาจากไหนกันนะครับ นี่ครับคนลง มาจากมาจากไซครับนี่ อ่าขุนหาญโดยตรงนะครับนี่ครับทีมงานทีมงาน ทีมงาน ทีมงานเจ๊อ้อยหมอนทองนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับโยนทุเรียนจากรถเลยมาเต็มคันเลยครับนี่ก็มาป้ายป้ายยา
มันสุกกว่า
ป้ายให้มันสุกมันทั่วนะครับนี่ครับ ไปรับมาจากสวนเลยครับนี่ โดยตรงนะครับร้านเจ๊อ้อยของเรา ที่ตลาดกกมะเกลือ มาเต็มรถเลยครับ มีหลายเกรดหลายราคา มีหลายราคานะครับนี่ครับคนตัดก็มีความสุขนะครับยิ้มไปตัดไป คนป้ายก็มีความสุขอ่าของศรีสะเกษเรานะครับนี่ นี่ครับป้าย เยอะแยะเลยครับนี่เพิ่งลงเลยนะครับนี่ใครต้องการทุเรียนแบบนี้ศรีสะเกษนะครับทุเรียนศรีสะเกษก็มาที่นี่ได้นะครับ ร้านเจ๊อ้อย เต็มรถเลย วันต่อวันมาครับนี่มาเข้ามานี่
ข้าวภูเขาทุกวันครับ
โอ้เข้าทุกวันเลยครับโอ้สุดยอดครับ นี่นะครับ ครับมาจากสวนก็มาป้ายยาเพื่อให้สุกทั่วนะครับนี่วันต่อวันนะครับไปตัดที่สวนมาแล้วก็มาลงที่หน้าร้านเลยครับ นี่ครับมาจากศรีสะเกษ กว่าจะลงเสร็จนะครับใช้เวลานะครับคันหนึ่ง ต้องคัดต้องตัดแล้วก็ต้องแยกเข่งนะครับ คัดสรรอย่างดีก็ว่าได้นะครับร้านนี้ ครับมันจะไม่อร่อยได้ไงเนาะคนคัดนี่ รับไปยิ้มไปนะครับ <laughs> โอ้ร้านนี้ อลังมากครับเต็มร้านเลย
ขายทั้งตรงขายทั้งปลีก
ขายทั้งส่งขายทั้งปลีกนะครับร้านนี้ นี่นะครับ เจ๊อ้อย
เนื้อเหลืองดีอยู่เนาะ
เนื้อเหลืองดีนะครับนี่ นี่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 
เออใช่
โอ้สวยสวยครับ
อันนี้ขนาดลูกเล็ก
อืม นี่เราอยู่ที่ตลาดกกมะเกลือนะครับจังหวัดศรีสะเกษถ้าใครผ่านไป แวะมานะครับอยากชิมทุเรียนมีหลายราคานะครับทุเรียนภูเขาไฟ
ทุเรียนเยอะมาก
ทุเรียนเยอะมากร้านนี้อลังอลังมากเลย
ขายทุเรียนทุเรียน
อันนี้สองปีแล้วเนาะเพิ่งมาใช่ไหมเพื่อนสองปีเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ คนขายเหมือนคนเดิมนะครับ คนปอก ตลาดกกมะเกลือ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ด้านล่างก็โทรโทรมาเช็คกันได้นะครับ นี่นี่ครับ เล็กๆ แต่ว่าภูสวย ครับผมก็มาแนะนำแหล่งซื้อทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ในจังหวัดศรีสะเกษอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นของขุนหาญนะครับ เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบนะครับ โลละร้อยห้าสิบแล้วก็โลละร้อยเจ็ดสิบถ้าไซส์ใหญ่
ค่ะ
มีหลายราคานะครับ รับประกันเนื้อด้วยครับ
ค่ะ
มีสติ๊กเกอร์บอกว่ารับประกันเนื้อด้วย มีขายกี่เดือนครับ ประมาณช่วงทุเรียนศรีสะเกษ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนเนาะ
ถึงประมาณน่าจะกลางกลางเดือนกรกฎา
อ๋อพฤษภามิถุนากรกฎาครับผมขายแต่ของศรีสะเกษใช่ไหมครับร้านนี้โอ้สุด
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> มีแต่ของศรีสะเกษมังคุดก็มีนะคะ
ของ เออศรีสะเกษ
แต่มังคุดมังคุดศรีสะเกษมันจะมีน้อยหน่อย
แล้ว ทุเรียนศรีสะเกษมันมีความต่างยังไงครับนะครับที่อื่น
มันจะ เวลาลูกภายนอกมันจะหนามมันจะคมกว่า
อืม
คมกว่าของที่อื่น เพราะว่าเราไม่ได้ขนส่งไกล อีกอย่างทรงทรงทุเรียนมันจะเป็นทรงยาวๆลูกยาวๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็มันจะบอกลิ่นไม่ค่อยมีกลิ่น เวลาอยู่เยอะๆแบบนี้นี่
อืม
ในรถในร้าน ไม่มีกลิ่นนะขนาดสุกใช่ค่ะ
กินจะฉุน
จะกินอ่อนๆไม่ค่อย
อืมรส
ไม่ค่อยได้รสชาติก็จะหวาน
ละมุนเนาะ
ละมุน <chuckles>
ครับผมโอ้ครับ
ไม่ไม่หวานมาก
ครับนี่ร้านเจ้อ้อยเนาะ
ค่ะ ร้านเจ๊อ้อยค่ะ
ที่ ตลาดกกมะเกลือศรีสะเกษ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านอยู่ในตัวเมือง ในตัวเมืองศรีสะเกษนะคะ เป็นตลาดตอนเย็น ตลาดเย็น เอ่อ ร้านจะปิดเปิดตีห้าถึงสองทุ่ม ค่ะ
อืมครับใครก็สนใจก็แวะเวียนนะครับตลาดภูเขาไฟช่วงนี้กำลังเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะกำลังเยอะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับและร้านเจ้อ้อยก็จะนำทุเรียนภูเขาไฟนะครับไปเข้าสู่เทศกาลงานทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับเพื่อนๆท่านใดผ่านมาก็อย่าลืมมาเที่ยวงานกันนะครับครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศร้านขายทุเรียนภูเขาไฟในตลาดกกมะเกลือนะครับอยู่ในตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ